เนี่ย สกัดสีแล้วสวย
นี่จ้ะอันนี้สุครีพจัดทัพ
อันนี้ลูกไม้
อันได้นี้ลูกไม้ไม่ทราบยังไม่มีชื่อเดี๋ยวหนูถ่ายรูปแป๊บหนึ่งยังไม่จบเลยถ่ายแล้วแต่ยังไม่หายชื่นใจยังไม่หายชื่นชมเลยสุครีพจัดทัพสวยจริงๆ
ยังไม่ได้ถ่าย
นี่จ้ะสุครีพจัดทัพ เดี๋ยวอีก ถ้าพี่ผ่าแล้วอีกประมาณ2 เดือนเจอกันเนาะ
ได้
อีกจ้ะ
ต้นเนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ยผมผ่าตัวนี้ไงเนี่ยที่ผมบอกว่าเก็บผ่าไงสีวิจิตรอ่ะเนี่ยเมื่อวานเก็บผ่า
อันไหนอะ หนูเอา5 ต้นนะจ๊ะ
ได้ครับ
นี่แหละถ้าละบอลผ่าบอลของพี่เขาอะบอลของพี่เขาสวยทุกต้น
นะ
มัน
ตัวนี้ก็ต่างกับแซดเลย
เดี๋ยวดูด้วยชื่ออะไร
ฮะ
คือชื่ออะไรอะ
แหลมทอง
แหลมทอง
โอ้ยพรหมเทพสวยจัง พรหมเทพอย่างเงี้ย
พี่ถ้าตัวพี่เปิดอันใหม่พี่ที่ต้องตามหนูนะ
ครับครับ
ให้หนูมาคนแรกเลยได้ไหม
ได้ แล้วเขามาบ่อยๆเลย
หนูมาทุกวันก็ได้หนูจะมาวันจันทร์คงด้วยเนี่ย
ยังคงยังผ่าไม่ได้
อาจารย์คงยังผ่าไม่ได้
เปิดหัวแล้วเล็กจัด
จ้า นี่ อีนี้อะไรอีนี้เหมือนไอ้นี่เลยเนี่ย
ในดอกรัก
เดี๋ยวหนูพี่หนูได้มาคล้ายอันนี้เลยเนี่ย
ในดอกรัก
ไม่มีสีใช่ไหม
มีสิขาวแดง เดี๋ยวมันจะออกแดงหูมันเริ่มแดงแล้วที่เธอจับมันอ่ะ
เพราะว่าหนูได้มาในนาม กวนอิมแล้วมันมีจุดแดงหนูยังคิดอยู่ว่ามันคืออะไร
วันอีมันหูใบมันจะเป็น
เหลียว
อ่า
อ๋อหนูได้มาในนามกวนอิมหนูมีหลายต้นเลยพี่
ฮะ เนี่ยในนี่
จริงๆหนูได้มาจากบ้านลุงเดช
อ๋อนั่นกวนอิม
และก็ผู้ใหญ่โชติ
กวนอิมกวนอิม
กวนอิมเหรอ
ตาเดชสั่งไอ้นี่ไปเอาไปแล้วสองต้นนี่สั่งอีกสองต้นนี่ผมไม่ให้ สั่งสองสวรรค์เอาไป ก็มีคนที่สั่งมากก็มีอาจารย์คง แล้วก็ในทองเหม็น
ในท้องเหม็นก็สวย
ในทองแสงใหญ่มิตรไมตรีไอ้ต้นแดงแดงก้านตรงนั้น มิตรไมตรี นั่นน่ะ
สวยจริงสวยจริง นี่จังหวัดพะเยา
ก็ ดูต้นนี้นะมันไม่น่าสวยมันเริ่มออกสวยแล้ว
นั่นไหนวันนั้นมาวันนั้นมายังไม่สวย
น่ยังไม่สวยยังเขียวเปื่อเลย
อันนี้มันคล้ายลูกไม้ต้นสีที่ว่ามีหูใต้ใบนะเนี่ยเนาะ
อ่าฮะคล้ายแต่มัน
คล้ายแต่อันนี้มันแดง
แดง
นี่มีหูไหม
ไม่มี
ไม่ใช่ตับจังหวัดเหรอพี่
ไม่ใช่เป็นลูกไม้
แหมเสียดายไม่ได้เอาโทรศัพท์
เนี่ยของพี่เขาสวยๆทั้งนั้น
เนี่ย หนูใบยาวแล้วมันก็เป็นสีปนเปื้อนขนาดนี้อย่างนี้นะ
อันนี้เหรอ
อันนั้นอะไรอะพี่
เอาลืมชื่อเดี๋ยว
น้องของหนูมันเป็นสีมันจะไม่ถูก
มัคควานรังสรรค์
มัคควานรังสรรค์
ชื่อนี้ก็มี
ของหนูมันใบมันเยอะ
จองนะจ๊ะ
เนี่ยมัคควานรังสรรค์
ผ่ายัง
ยัง
และเขียวแดงนี่ล่ะ
มัคควานรังสรรค์
นั่นน่ะมัคควานรังสรรค์
มัคควานรังสรรค์ถ่ายไปวันนั้นอยู่
เดี๋ยวต้องไปดูที่ของหนูอะยายพินดูดิ ของหนูใบมันยาวเนี่ย
ไม่ใช่ของพี่ไม่ใช่อันนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้
ไม่รู้
ไอตัวนี้เนี่ยจะเด็ดแล้วขายอยู่300แต่ของเขา ดูแล้วน้อยเนี่ยนะตัวนี้สวยนะ
โอ้สวยจังอะไรอ่ะ
โอ้โหมิตรไมตรี
เนี่ยเหรอ
มิตรไมตรี
เอา พินทาย
นี่ในทองแสงใหญ่ตัวนี้ในทองแสงใหญ่
สวยจัง
ทีนี้มิตรไมตร
เนี่ยเหรอ
ครับอันีนี้ ในทองเหม็น
อ๋อ
ในทองเหม็นผมจะตั้งไว้สองแม่ไหนแม่ตั้งแม่ไว้
มิตรไมตรีพรหมเทพ่
นี ต้น
ในท้องเหม็นสองต้น มีแต่ชื่อเพราะๆตับ
นี่อะไรนะอะไรนะ
ในทองแสงใหญ่
จังหวัด พี่
สวยจังเลย
ของพี่เขามีตับจังหวัดเยอะ
เนี่ยไอ้ต้นนี้กับไอ้ต้นนี้นะหนูชอบสวย
ตับจังหวัดกับตับบางระจันเนี่ยเยอะของพี่เขาอะ <laughs> ดีเหลืองนี่เนี่ย <laughs> เหลืองทอง
มันก็มีชื่อมันอะไรอย่าง
มีเหลืองทอง
พระรามไงหรืออะไร
เหลืองทอง
เหรอ
ก็เฝ้าอยู่เนี่ยรออยู่ ขอเป็นคนแรกนะจ๊ะจำกันได้นะจ๊ะสั่งแล้วนะจ๊ะ
ครับได้
สัญญาแล้วเอาใจได้แม้หาลกไม่เจอถ้าเจอลกเจ้าของจะเอามาฝังตรงนี้เลยจะได้มาเฝ้าอยู่แถวนี้ <laughs> ไม่ไปไหนเลย
ไม่ไปไหนเลย
เดี๋ยวรอยายเล็กมาก่อนชายชนยังไงก็งามแต่เมื่อชายชนมารวมกับอันอื่นก็แม่
มันก็สวยนะชายชนหนูชอบนะ
ก็สวย
แต่มันต้นอื่นมันจะเด่นกว่านะ
ต้นอื่นเด่นกว่าสมัยก่อนรักชายชนที่สุดแต่พอมาเจออันนี้นะ
ชายชนผมถ้ามันอยู่แดดแล้วมันจะออกขาวเยอะ
อันนี้
ใช่ไหมดูเริ่มขาวเยอะแล้ว
จ้ะ
ขาวแดง
อันนี้
ปกติมันจะเขียวแดงใช่ไหม
ก็ดูลูกไม้ของพี่เข้าแต่ละต้นแต่ละต้นโอ้ยปวดใจจังเลย
ปวดใจ
ปวดใจจังเลย
เนี่ยหนูยังเสียดายหนูจะถ่ายรูปออกไปดูเนี่ยหนูไม่ได้เอาโทรศัพท์มาดูที่หน้า
พี่รู้ไหมว่าหนูพกอะไรมาด้วยเนี่ยหนูมาบ้านพี่เนี่ยหนูเอาไม้ขีดมาด้วยจะได้มีไกวและเอากล้วยมาด้วยเจรจาอะไรจะได้กล้วยกล้วย
อืม อะไร <laughs> อ๋อ เนี่ยดูจากต้นเนี่ยผมซื้อมามันโหดมันเอาผมเนี่ย700เนี่ยผมตัดใบทิ้งมันผ่าหัวแล้วเนี่ย
นะเนี่ยเหรออะไรมันคือ
ที่ผมลืมชื่อ ท้าวฮิรันอะไรศูนย์น่ะ
พนาศูนย์
ท้าวฮิรันพันศูนย์น่ะ
ท้าวอิรันพนาศูนย์
เนี่ ย
เดี๋ยวจะให้ดูรูปเต็ม เพราะที่บ้านมีอยู่ ไม่อยากจะบอก
เชื่อ
ได้มาโดยไม่ตั้งใจ
ว่ายายพินมีเยอะ
ฮ่าฮ่าฮ่า สบายใจแล้วแม่ทัพ
เอา บอนต้นนี้ไปบ้างไหมหลานมันมาทำปลาทิ้งตรงนี้
อะไร เอาบอนต้นไหน
อันนี้คิดไป50 บาทเนี่ย
เอา
อะไรอ่ะ
เอามาเลย
มีชื่อเปล่า
ใครไอ้นี่เนี่ยจอมทัพนี่แหละ
จอมทัพใบกลมจอมทัพจะใบกลมอันนี้ใบยาว
เอามาเลยอีไหนตกลงขาย
จอมทัพปลายาวเหรอ
เอาหมดเลยเอาทั้งหมด
เนี่ย จอมทัพเอาด้วยใช่ไหม
จะเอาทั้งหมดเอาทั้งหมดเอาทั้งหมดทำไว้เลยออกเดินทางอะต้องติดตัวไว้ควายกับกล้วยกับมีหมูด้วยยิ่งดีเรื่องจะได้เจอแต่เรื่องหมูหมูกล้วยกล้วย
เนี่ย
นะจ๊ะนะจ๊ะอันนี้ชายชนจ้ะ พี่เขาบอกเขาแบ่งแค่4กระถางวันก่อนวันนี้มาได้แบ่งอีกมาทุกวันเขาก็แบ่งทุกวันเพราะว่า
ไม่มันมีออกมาเรื่อย
เขารำคาญ
ๆไม่ใช่รำคาญออกเรื่อยๆ
นะ <laughs> นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ลองนึกดูเหอะเจ้าของเลี้ยงน้ำแล้วอ่ะ <laughs> เลี้ยงน้ำเลี้ยงข้าว สวยจริงๆนะจ๊ะ
จะเอาบุษราคำกับบอลสีบอกไม่มี
ไหนบุตรละคำ
ผมไม่มีบอล
อ๋อ
ไม่มีบุษราคำก็ไม่มี
อันนี้ชื่ออะไรเนี่ยสวย
ลูกไม้ลูกไม้
ลูกไม้ยังไม่มีชื่อ
ครับ
ยัง เพาะใหม่สวยมาก
ยายพินไม่ลองผสมพันธุ์บอลดู
โอ้ยไม่ได้ละฝีมือไม่ถึง
มันตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันก็ทำท่าจะสวยนะ
ฝีมือไม่มี นั่นแหละ
ตัวนี้ผมเก็บไว้2ต้นเนี่ยจะไว้ผ่า
ไม่ว่าเลย
ไอ้บอลกราบตัวนั้นก็สวยอ่ะ
สวย
ไม่ใช่ตัวนี้นะต้นถัดไปต้นเล็กนะ
นั่นแหละ
มันเปิด
ถ้าสังเกตนะบอลนะถ้าออกใหม่เล็กๆนะถ้ามันไม่สวยไม่พอมันใหญ่หน่อยนะมันจะสวยก็บอลที่ออกมาสวยทีแรก
ครับ
สังเกตได้เลย
ให้เนี่ยต้นสีวิจิตรเนี่ยพอผ่าแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะกลาย
ใช่ป้ายพี่วันนั้นพี่เอาให้ดูอยู่
ป้าย เนี่ยมันจะป้ายออกมาเรื่อยๆ
สวย
สีวิจิตรนะ
เนี่ยหวาน
หวานไม่กิน
หวานทุกชิ้น
สวยหมด
เมื่อวานนะหนูไปซื้อพลาสติกมากับไอ้พลาสติกใสกับพลาสติกดำมาหนูจะมาทำอันนี้แล้วนะพี่เนี่ย
ทำแบบนี้เหรอ
จ้ะ
หนูว่าดีนะ
สวยจังเลย
นั่นอะไรน่ะ
ผมลืมชื่อมันอยู่ในโทรศัพท์ลูก
พี่สั่งเองได้ลูกสั่งให้เนี่ย
ขายต้นเท่าไหร่นั่นน่ะ
อะไรฮะ
ไม่ขาย
ไม่ได้ขาย
ไม่ขายเพราะว่าถ้ามีต้นเดียวพี่เขาจะไม่ขาย
ผมมาอยู่500แล้ว ผมมาเล็ก500แล้วไม่ได้ขายว่าทำแม่ไม้ เยอะเลย ไอ้ตัวนี้มาเป็นพันน่ะ
อ๋อ เสียดายจังเลยหนูจะเอามาให้ดูว่าชื่ออะไรยายพินมึงจำได้ไหม
ไอ้ต้นไหน
ต้นใบยาวน่ะยาวแดง
ไอ้หงสุวรรณไอ้ใบขาวอะล่ะ
ไม่ใช่ใบเขียวแดงน่ะ
เขียวแดงมันเหมือนจอมทัพพี่แต่มันมีหูใต้ใบ
ไม่อีกอันนึง
อีกอันหนึ่งไอ้นั่น
ที่เขียวใบยาวปิดที่ว่าอะไรนะ
ไอ้แอร์เดี๋ยวก่อน
ไก่ทองประเสริฐไง
ไก่ทองน่าจะเป็นไก่ทองประเสริฐ
เมื่อก่อนมันไม่มีชื่อไก่ทองประเสริฐในหนังสือเก่านะ
มันมีแต่ไก่ทองอย่างเดียว
ไม่มีอ่ะ
มีแต่ไก่ทองอย่างเดียว
มีแต่ไก่ทอง
ใช่
ไก่ทองมันมีสองตัว
น่าจะใช่มั้ง
นั่นแหละ
ตัวคล้ายๆนายทองเหม็นนั้นตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเปิดๆตัวหนึ่ง
อันแหละ
เนี่ยมันจะเป็นแดงแต่เนี่ยตอนนี้ใบมันยาวประมาณนี้
อ่ะฮะ
ใบยาวแล้วก็แดงแถบแล้วก็มีจุดแดงด้วยพินมาอีกแล้ว
เนี่ย
เนื้อมันสวยจริง
ก็มันสวยที่
นี่ใช่เวทกุมารไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะมันต้องออกมาแบบนี้ไง
หนูได้เวทกุมารไปวันนั้นเวทกุมารอยู่นู่นใช่ไหม
ไม่มีชื่อ
เฮ้ยกุมารตัวแดงในตัวแบบเนี้ยไอ้ตัวนี้มัน ชื่นบาน
ในทองแสงใหญ่
เฮ้ยกุมารเนี่ยตัวนี้
มันมีอะไรนะโมคคลานะ
โอ้โหมีมันชื่อมันเยอะ
โมคคลานะมันก็
เยอะมากเลย
เยอะมาก
สวยนี่มันใบมันจะคล้ายอย่างนี้นะ
แต่อีนี้ก็ลูกไม้มั้งเนี่ย
แต่ใบสั้นกันนี่ใบกลมออกกลมๆ
ลูกไม้อะเนี่ยมีสองต้น
พี่ซื้อหรือเพาะเองเนี่ย
เพาะเองเดี๋ยวผมจะเพาะ
เอาเม็ดมาเม็ดมาเพาะ
เขาบอก แล้วเด็กก็สั่งเม็ดทางเน็ตมานะ
ตานั่นป่ะประทีปบอนสีไง
เหรอ นี่เป็นบอนที่พี่เขาเพาะเม็ดนะสั่งเม็ดมาทางเน็ตจะมาเพาะเอาเนี่ยสวยมากไม่รู้ชื่อหรอกเนี่ย
ตัวนี้แรกไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหม
เนี่ย
ออกมาเขียวเขียว
บอนขี้ เนี่ยฮะเขียวปีได้ไหม
เขียวปีแล้วมาดูออกมาแดงเลยนะ เดี๋ยวมันจะมีเม็ดขาวในนี้เนี่ยมีเม็ดในแบบป่า
ถึงบอกบอนเนี่ยมันดูยากมันลุ้นยิ่งกว่าลุ้นหวยอีกนะพี่เนาะ
ใช่ใช่
เพราะว่ามันหลอดใบไม่หลอดนึงอะนะ
ไอ้ตัวนี้มันสีสวยไหม
สวย อีนั้น
พรมบุรี
พรหมบุรี
อ่าฮะ
โอ้ชื่อบ้านเดียวกับหนูเลย
ตับจังหวัด
เนี่ย
ขายให้หนูได้เลยน่ะ
ไง
ไม่ได้เนี่ยผมเอามาเท่าใบนี้นะ
อันนี้
หนูเป็นคนอำเภอพรมนะมันจะต้องมีนะ
เนี่ยสองใบ
มันต้องมี
ผมเอามาสองใบเล็กๆเนี่ย100อันเนี้ยเนี่ยขึ้นมาเสี่ยงด้วยใช่ไม่ใช่ไม่รู้เนี่ย
ตับจังหวัด เดี๋ยวหนูต้องหาสั่งมั่งแล้วเม็ดบอนสีเนี่ย
อือหือ
แล้วจะไปสั่งที่ไหน
ดูใน
ไม่รู้จะเด็กเขาเปิดทางเน็ตนี่นะไว้ไปไหนเนี่ย
YouTube
ยัดไปตรงไหนเขาไว้เป็นบอลไทย
อีในจันหนวดเขี้ยว
หนวดเขี้ยว
มันผมซื้อผิดมาอ๋อหมอเรือง
หมอเรือง
อือหือ
มีหมอขาวหมออะไรด้วยนะหลายหลายอัน
นั่นแหละหมอเรืองหมอยอดเดชหมอโอ้เยอะ
ดูนะ บอลกราบ
มีดูได้ทั้งวันมันมีอยู่
เป็นบอกหอก
ขนาด ขนาดที่บ้านหนูไม่มีต้นไม้อะไรหนูก็เดินดูหนูยังไงนะทำอะไรเสร็จ
หนูห่อข้าว
ยังไม่
หนูก็
มากิน
ได้ยกไปต้นไงนะยกไปต้น
ยืนดู
บอลกราบอะ
ยังไม่ได้ยกอ่ะ
อุ้ยสวย
อีนี้ อะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ตัว
ไม่รู้
ไม่รู้
เนี้ย
ชื่อ
ชื่อก็ไม่เป็นไรอะแต่
อือฮึ
อ๋อสวยแต่
สวยรู้ว่าสวยอะพอ
นี่ตัวนี้
สวยสวยสวย
โอ้โห
สวย
โหมันเหมือนอันนี้
อือฮึ
โอ้โห
ตัวเดียวกันเนี่ย
ต่อเดียวกันนี่ดูนี่ดูนี่มันเป็น
อือฮึ
เออตอนมันแดง
ใบมันเป็นสองชั้นนะ
ตอนมันแดงน่าสวย
อือฮึ
สวยนี่สองชั้นสามชั้นเดี๋ยวขี้ใบแล้วจะสวยบอนกาบมันสวยอย่างนี้แหละ แต่ว่าบอนกาบจะเลี้ยงยากกับบอนนี้เนาะ
พอกัน
เหรอ
อือ
เห็นเขาบอกมาเขาบอกบอนกาบมันต้องเลี้ยงตู้เลี้ยงข้างนอกไม่ได้
อืม พอกัน เลี้ยงนอกก็ได้
ละ
พอกันน่ะพออยู่แล้วก็พอกัน
ปรับสภาพไปมาหน่อยทีละหน่อย
มาปรับสภาพกันหน่อยนะ
เจ้าของเขาตัวนี้ไว้ใช่ไหม
เลือกเอาต้นไหนก็ได้
โอ้อันนี้ดีกว่าอันนี้สวยกว่า
ไม่เป็นไร
โอ้ยแต่นั้นใหญ่กว่า
ตัวนี้ใหญ่กว่าด้วยเอาเลือกเอาผมให้เลือกผมแบ่งให้ต้นหนึ่งหรือจะต้นนี้ก็ได้เลือกเอา เลือกเอามันเห็นมันมี 4-5 ต้น
โอ้โห เอาอย่างนี้ดีกว่า
ไปค้ำมันสักหน่อยก็แล้ว
อ่า
เอ้ยแล้วมันก็เหมือนกันมันแบะ
นี่สวย เบื่อแต่นี่ใหญ่ใหญ่กว่าหน่อยนึง
มันใหญ่กว่าหน่อยอันนี้ดีกว่าไม่เอาแล้วตัดสินใจแล้ว
อ๋อ
อันนั้นมันแบะโอ้สวยจริงๆมีตั้ง4-5 ต้น
อืม
ผมเห็นมีเยอะนนต้นนึงนี่
สามต้นสี่ต้น
อันไหนมีเยอะ ผมแบ่งได้
มีสี่
ตัวน่ะ
บนกราบตัวนั้นนะ
เนี่ย
อ่าฮะผมชอบตัวนั้นนะ
เนาะ ยุกอยู่นี่ไง
อ่าฮะ
สวยจังเลยบอลกราบพี่เขามีแต่สวยๆ
เนี่ยเหรอเออ ชอบอีนี้
อันนี้ชื่ออะไรวะเนี่ยไหน
เนี่ย ชอบอีเนี้ย
ลูกไม้ถ่ายแล้วหรือยังถ่ายแล้ว
เอาลูกไม้ได้ แล้ว
คู่นี้ถ่ายแล้ว
เนี่ยชอบอีเนี้ย
อีนั้นบอลไอ้นั่นเขาชุดไอ้ชุดบางระจัน
สวย อืม
ริมเนี้ยจะอยู่ชุดบางระจัน
สวย
แต่ยังไม่ได้ผ่า
สวยมาก
ยัง
เดี๋ยวถ้าผ่าแล้วจองไว้มา
บางต้นผมดูแล้วมันเล็กจัดไง
อืม
เอาไว้มาก่อนเนาะ
อย่างไอ้ต้นไหนวิวามันถอนมาแล้วก็ปลูกไว้ใหม่มีถอนแล้วนะปลูกใหม่
ดูมันเล็กเหรอ
มันเล็กหัวมันนิดเดียวพอถูมันไม่มีหัว ขนาดผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยช่างเดชนี่ก็ยังีใส่ปุ๋ยมั่งผมไม่หัวผมไม่โต
มิตรไมตร อันนี้มิตรไมหนูชอบ
ต้นนี้กับต้นนี้ต้นเดียวกันเนี่ยเนาะ
ไหนอ่ะ
ต้นเดียวกันนะ
ต้นเดียวกันแต่เล็กๆมันก็ดูไม่สวยนะเดี๋ยวพอโตเขาเนี่ย
อ่า
เล็กๆก็ว่าในพันเรือง ใช่ไหม
ใช่
เล็กๆก็พันเรืองพันเรืองพอโตขึ้นมาจ้าบไหมตอนนี้นะ
จับ
สวย
นั่นแหละ
สวยเนี่ยต้นเดียวกันเนี่ยเนี่ยเดียวกันเนี่ยนี่เดียวกัน
นะ
เนี่ยชอบใบมันยาวดีจังเนี่ย
มาดูลักษณะบอล
เอ๊ะเจ๊เล็กก็ไปไหน
อีนั้นน่ะสวย
เอาต้นไม้ไปส่ง
อีนั้นน่ะสวยสวยจริง
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่
แหมก็คุยมั่งสิพี่เล็กเขาคุยเก่ง
ไม่ค่อยได้คุยอะไรก็น้องเพื่อน
มันเหมือนกันไหมสองต้นไม่เหมือนเนาะ
เหมือน
เหมือนแบ่งไงเดี๋ยวพอ
อ้าวนี่มา
เฮ้ยพี่
โตมันก็เหมือนกันนะ
เหมือนกัน
นะนี่มันจะออกสวยกว่า
เหรอ
อันนี้มันก็เริ่มออกกาบออกแข้ง
อ๋อ
แล้วไม่เหมือน
อืม
เฮ้ยไม่เหมือนพี่ไม่
กลับนะ ไม่
นั่น
เหมือนไม่เหมือนอีนี่ก้านดำพี่อีนี่
เหมือนนะ เนาะ
จ้ะ
ไม่เหมือนนี่มัน
นี่เป็นก้านดำอันนี้มีแข้งข้างๆเฉย
ใบเล็ก ใช่ใช่ใช่
จ้ะ เอาเก็บไหม
เดี๋ยว ผมดูก่อน
เก็บไว้เก็บได้ไม่เป็นไรพี่
เดี๋ยวแวะมาซื้อใหม่ทีหลัง
เพราะว่าพอพี่มีลูกพอพี่มีลูกแล้วพี่ก็
อ๋อมีต้นหนึ่งมีต้นหนึ่ง
โอเค
พี่พาหนูก็มาเอาได้
ใช่มีต้นหนึ่ง
จ้ะ
นี่มันคืออะไรไม่เหมือน
มันถอดมากกว่ากันเนาะ
จ้ะ
เนี่ยมันนั่นไป
อันไหนพี่เอาไว้ผ่าพี่เอาไว้เลยเพราะว่าเวลานั้นหนูก็ตามมาเก็บลูกมันอยู่แล้ว
ไอ้ตัวนี้เอาไปต้นเดียวหรือจะเอาเพิ่ม
ไหน
ไหน
เนี่ย
ตัวนี้พอแล้ว
นี่มันคืออะไรเนี่ยนะ
อันนี้มันก็เป็นลูกตระกูล
เก็บเดี๋ยว